Alright สวัสดีครับทุกท่านกับผมปรเมศ จันทร์ศรีนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงลองเพลย์นะครับ วันนี้เราอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Side Bullet นะฮะ นี่เป็นเกม Battle Royale แบบ 2D Side Scroller นะครับ หรือคือมองมาจากด้านข้างนั่นเอง ผมรู้สึกว่าผมจะเห็นเกมเนี้ยในตัวอย่างหรือว่าใน YouTube แบบเมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมานี้เองนะฮะ แล้วก็เพิ่งจะรู้ว่าเกมมันวางขายแล้วนะฮะ ไม่เชิงว่าวางขายด้วยสิ เกมนี้เป็นเกมแบบ free to play นะฮะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปกันอย่างรวดเร็วในส่วนของการ customization นะ ไปแบบรวดเร็วรวดเร็วเลย ไปโอ้โหลายสักแม่งเยอะว่ะ โอ้มีหมวกด้วย เอ้ยผมชอบครับแพนฮะแพนได้ด้วยอ่ะจัดไป จะบอกว่าไปอย่างรวดเร็วผมก็พยายามแต่งอยู่นะ ไป create character confirm ก็ด้วยความที่มันมีเกม free to play นะฮะ แน่นอนว่าเรื่องของ microtransaction น่าจะมาในรูปแบบของ cosmetic นะครับ แต่ว่าผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะแบบยังไงดีอะ gameplay ผมเห็นแต่ว่ามันเป็น side scroller battle royale แต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะมีโหมดอื่นหรือเปล่า รวมไปถึงเรื่องของไอเทมและ mechanic ต่างๆนะฮะ เดี๋ยวต้องมาว่ากันมาลองดูกันนะฮะ ส่วนอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมเห็นใน community เขา complain อยู่นะว่า loading scene มันนานมากนะฮะ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันโหลดอะไรกัน หรือหาห้องหรือหาล็อบบี้อะไรยังไงนะ เอาจริงๆเกมรู้สึกน่าจะต้องสอน tutorial ผมก่อนนะ มันไม่คิดจะมีเสียงคนคุยเหรอ Yep.
There's been a lot of chatter about some weird shit happening at Belobog.
อ๋อมีเสียงนี่ โอเค
Target information has been sent to your phone. Please confirm. Looks like there's something Belobog doesn't want us to know. If they're asking for our help.
โอเคผมว่าผมข้ามเลยแล้วกัน ไม่น่ามีอะไรนะฮะคือเหมือนกับที่ผมดูๆแล้วเนี่ย มันมี
Can you hear me? Not a good time to say hi. Target's hiding somewhere in the abandoned factory.
ประเภทของตัว ละครที่แบบ
Like the rat he is.
ภูมิ
We gotta enter right away to find the target.
ฐานของตัว ละครค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะครับ
Well, this is ironic. The spot is Belobog's abandoned factory. Well, it doesn't really matter if there's a lot of money for us to take.
เอ๊ะมีอย่างหนึ่งที่ผมสังเกตได้ทันทีว่าผมไม่ชอบนั่นก็คือ เวลาที่ตัวละครมองไปทางเดินไปทางไหนเนี่ย มันจะต้องมองไปทางนั้นนะครับ ผมเลยมีความรู้สึกว่า ผมไม่สามารถถอยหลังเพื่อที่จะมองไปทาง ก็มองได้แหละ แต่ว่าทิศทางการมองเห็นของผมก็จะถูก correct กลับมาเหมือนเดิมนะฮะ A R1 R1 เพื่อ grappling hook นะฮะ movement มันจะต้อง crazy อย่างแน่นอนนะครับ มีการ grappling hook อะไรแบบนี้ได้นะ
Shit, what is that?
What the fuck มี what มีซอมบี้ด้วยเหรอ ซอมบี้ walker เฮ้ยใช่ด้วย Holy shit ผมไม่แน่ใจว่ามันเอาเป็นตัวมาลองลูกปืนหรือเปล่านะ
This was a big job, so I took it. But what the hell is this swarm? I'm gonna have to charge extra for that.
What the fuck นะ
Let's go check and see if the weapon vending machine works. You're lucky. Keep it just in case.
X อีกครั้งแล้วมัน jump off แบบ jump off ไปอีกทางเลยฮะ
Look, over there. Here they come again. The weapons you just got. Use them so you can blow away those bastards.
ผมรู้สึกว่าเราไม่จำเป็นต้องยิงมามันเหมือนมีทางให้หนีตรงนั้นนะสามเหลี่ยม secondary การ primary กันใจง่ายๆนะฮะ โอ้ มันมี aim assist ให้ด้วยนี่หว่า kind of <laughs> นะฮะ
These guys should be the last ones. Something feels off.
มันควรจะมีกลุ่มคลิ้งด้วยป่ะ แต่ไม่R1มันเป็นการโยนเป็นนะ
We're in danger. Hurry up and block it.
โอ้ ผมมีโล่ด้วยฮะ R1 shield Holy shit
Damn, what a pain in the ass. The target also hired mercenaries. It's probably safer to take care of those monsters first. Oh shit. They haven't noticed us yet. Let's attack from the back.
Attack from the back L1 Grapple hook นั่นเอง R1 บล็อกได้ด้วย แล้วก็เป็น damage ใส่ฝั่งตรงข้ามด้วยโอ้
No shit, you were attacked too?
Alright
Use this med kit. It'll fix your injuries.
ซ้ายคือกระเป๋าเหรอ เป็น item wheel นะ ไม่เร็ว
There's a target in front of me.
ออฟมีตรงไหนวะ เดี๋ยว คือเสียงภาคกับซับแม่ง ไปคนละทิศทาง
Shit, what kind of monster is that?
สัตว์โอ้ my god
Where did this ugly bastard come from?
Oh shit it charged right in อ๋อโลกด O เห็นละ
Let's deal with the target and get out of here.
คนฮิวหน่อยดีกว่า
Hey, it's time to wrap this up.
ฆ่าสองคนนี้เหรอ What? อะไรวะเนี่ย
It doesn't have to be like this.
Don't come any closer! Please, I'll give you anything you want. Help. Help us.
ก็จะว่าไปตอนนี้เรา record กันอยู่บน ระดับ ความคมชัดที่ Full HD นะครับ เพราะฉะนั้นก็ มันก็คงไม่ดีไปกว่านี้แหละ อะไรวะเนี่ย แม่งเหมือนจะ connect แต่ก็ไม่ค่อย connect สักเท่าไหร่นะ set toning ของ โลกที่เรากำลังเล่นอยู่นะตอนนี้นะฮะ <laughs> แปลกๆดี ก็เอาจริงๆแล้ว ผมกำลังจะพูดถึงเรื่อง ความละเอียดนะ ก็เมื่อกี้นี้คือตอนที่ผมสังเกตเห็นแบบเข้าไป พอภาพมันซูมเข้าไปใกล้ๆนะ ตัวละครก็ไม่ได้แบบภาพสวย สักเท่าไหร่นะครับ ก็ผมรู้สึกว่าที่เรา record อยู่ที่ Full HD ก็น่าจะได้อะไรที่เกมมัน offer ให้ เท่าที่สุดแล้วละมั้งตอนนี้นะฮะ Man, it's a long loading scene จริงนะ
It's been a while, rookie. Are you a vicious veteran killer now? Let's save the chit-chat for later and get straight to the good news. A couple of cartels came up with an offer. They seem to like how you don't have any loose ends.
นี่นะครับ ก็คือ เราน่าจะเลือกคลาสของเราอีก
You can join or leave a cartel at any time.
ทีนะ
The cartel's been teaching special and also, I'll give you authority to use special weapons and perks.
Skills. The authority.
Special weapons are crucial in certain situations. Perks enables you to learn.
ก็ คือน่าจะมีการ modify ตัวละคร
I've already let the warehouse. I think that's all I need to tell you for now.
กันก่อนที่จะลงเล่นพอสมควรนะครับก็คือ
So I'll see you when I see you. Until then, good luck. You'll need it.
อ่ะ เอ๊ะ ก็ นี่เป็นกลุ่มคาเทลเหรอ2/8ผมมีเลือกได้แค่นี้นะ เป็น Nomad ที่เป็นแบบตัวละคร customize เอง อันนี้เป็น Wet Mark เหรอ Submachine Gun Fire Rate บวก 15% แล้วก็ HP บวก 100 เป็น Shepherd Scout Shotgun Damage บวก 15% Armor บวก 100% EMC 12 Sniper Grappling Hook Damage Rocket Clown Launcher Damage Grenade Damage Bead เหรอ ชื่อหน่วยงานเลยนะ <laughs> Assault Rifle บวก 10% Grappling Hook cooldown ลดลง Epic Center เหรอโห แม่งตัวละครล้ำสมัยก็มานะ All Weapon Deal Shock Damage บวก 10% Instant Repair blah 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 ผมเอาเป็น Wet Mark ดูแล้วกันนะ โอเค นี้ตัว Customize ตรงนี้ก็ อะไรบ้างวะ ก็คือแต่ละ skill มันจะมีความ special ของมันลงไปทีใช่ไหม Shield Absorb Enemy Projectile Weapon that create gravity field โห สร้าง black hole เหรอ Device that twist your space itself teleporting to an ally difficult location Fire smoke grenade Barrier Terrain Hey, Terrain sounds not bad. Duration ลบ 50% cooldown ลบ 50% ตอนนี้เป็นพวก Customize Perk นะครับ Med Kit Shield Starting Coin บวก1,000 Shield Charge บวก300เอาไว้ตามนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ ผมรู้สึกว่า back เหรอแต่ยังไงวะเลือกไปเพื่ออะไร <laughs> What <laughs> เลือกไปตะกี้เพื่ออะไร นี้มีเรื่องของ Battle Pass นะโห ก็คือ แล้วก็ปลดของอะไรบ้างตอนนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง แดงมาเลยนะ And this is turned into Fortnite ฮะ ใช่ อันนี้ก็เป็นหน้าเลือกเมื่อกี้นี้ On Community Take Down Take Down คืออะไรวะ อ๋อ อันนี้น่าจะเป็นท่า Melee Take Down นั่นเอง โอเค Profile Leaderboard Shop There we go นะครับ อันนี้คือที่สร้างเงินสร้างรายได้นั่นเอง น้อยในทุ่งลาเวนเดอร์เหรอ Electric Punk แบบเดียวกับ Daft Punk เลยนะ Electro Punk นะฮะ Way to School Pop Star Cloud Cloud ได้ นี่ค่อนข้างจะเป็นเกมที่พร้อมในระดับที่แปลกๆนะครับ คือ ค่อนข้างจะแปลกที่แบบ launch เกมมาแล้วแบบมีอะไรขนาดนี้อ่ะ <laughs> มีอะไรให้เล่นเยอะมากเลยอะแบบมันเยอะแปลกๆไงไม่รู้โอเคเดี๋ยวเราไปโซโล่สักรอบกันดีกว่า ไป trio มันฟังดู เดี๋ยวผมจะต้อง blame แน่ๆว่า <laughs> เพื่อนร่วมทีมผมมันกาก อ๋อ นี่คือห้องล็อบบี้ที่ผมสามารถ customize ได้เหรอ
Yeah. Never ever gonna turn back, 'cause you're not in control, do you know that?
Yeah
You can
โอเค
the game, driving
เฟี้ยวดีนะ
like they're stuck
พูดถึงอ่ะ
and unlock that. Only you have the key to all of them shouting me too. You can act like a king who doesn't give a
โอ้ มีสัตว์ตัวหนึ่งเหรอ
into an endless
Truffle เหรอ
15 years that I've been waiting for has come to be. All that rage and vengeance only to make the perfect catastrophe.
หลังเท่าไหร่ผมอยู่
Soldiers, you're my pawns. Fight till death do all apart. You'll only pay with skin and blood and nothing else. Now let the fun begin.
หลังกูอีกได้งั้น
She'll never let go.
เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ผมกด play ไปแล้วไม่ใช่เหรอ
Survive the game.
Come on bro ไม่เอานะ คือผมตอนแรกแซวไปว่ามันโหลดนานนี่ ไม่ใช่ว่ารวมไปถึง matchmaking นานด้วยนะ
Turning back from her now. She's holding a time bomb. Tick tock. Welcome, players, you're in for a treat.
ว่าไปก็คือผมไม่ค่อยเห็น movement เกี่ยวกับเกมสักเท่าไหร่นะ แต่ก็ในส่วนของรู้ว่าเกมมันเปิดแล้วเมื่อไหร่ก็คือผมพอดีไปเช็คใน PlayStation Profile นะ แล้วก็เห็นว่า เออเฮ้ย จริงๆ แล้วเกมมัน plat ง่าย แต่ว่าผมไม่คิดที่จะเล่นโดยใช้เวลาที่นานสักเท่าไหร่ แล้วก็รวมไปถึงแบบเขาเรียกว่าไงตีเอาถ้วยอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ ก็พอดีผมมีโปรเจกต์ค่อนข้างเยอะมากแล้วช่วงนี้ก็เลยคิดว่า แล้วกัน
Soon be filled with the breath of the dead. Bang, bang, pack up your bags and coins to a stack. Say hi to your gang, gang, gangs.
Well, the music in the menu lobby นี่ก็ไม่เลวนะครับ พูดถึงแล้ว แต่ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะโดน copyright หรือเปล่า
To a stack, say hi to your gang, gang, gangs.
มีอะไรที่จะทำให้ผมไม่หลุดบ้างวะนี่เหมือนกับ พอเราไปกดด้านหลังแล้วมันหลุดปะโอเค match make there we go นะครับ Battle Royale Solo <clears throat> Roblox Corporate Single Player PVP น่าจะเป็นชื่อของแมปนะ Roblox Corporation มันมี Monster to Earn Coin ด้วยคืออะไรวะ มันมีซอมบี้ด้วยเหรอ โอ้โอ้อย่ากระตกอย่างนี้ ขอร้อง เกมจริงอย่ากระตกอย่างนี้ ต้องมีกี่คนวะ20 คนเหรอเมื่อกี้นี้แม่มี cutscene ด้วยนะ นี่คือฟลอร์ทั้งหมด อ๋อ ผมเลือกเกิดได้ด้วยเหรอ ว่าผมเกิดบน ยับไอ้สีเขียวนั่นคืออะไรอะ ใช่ แต่ตอนนี้มีในล็อบบี้ทั้งหมด 19 คนฮะ 8ละ What คนมาหลุดไปอย่างนั้นเลยเหรอ โว้ โว้ Holy shit man เริ่มมาก็งงกับวิธีรู้ซะละ แต่ผมต้องกดค้างไว้ มี minimap บอกด้วย โอ้ แล้วมีซอมบี้เดี๋ยว Oh my god holy shit โอ้ ผมปาระเบิดมั่วไปแล้วหนึ่งที โอ้ my god ผมไม่รู้ว่าเกมมันเป็น PVP PVE ด้วย โอ้ แล้วผมยิงไม่ถึง What the fuck สุดๆเลยว่ะ โอเค ผม เห็นว่ามันมีปืนแล้ว โอ้ shit โอ้ shit ก็ตกลงมาขนาดนี้เหรอวะ Oh my god what the fuck is happening หยิบปืนขึ้นมาได้ปะเออ assault rifle เนี่ยขอร้อง Oh my god what the fuck is happening มันมี delay มากมากเลยนะ ผมมีความรู้สึกว่ามันมี delay มากๆ shotgun เหรอ เฮ้ย แล้วทำไมผมโดนแก๊สวะ โอ้เพิ่งเห็น อ๋อ นี่คือวงสินะ ว้าว แทบไม่ทันสังเกตเลย Holy shit โอ้โห งงสุดๆไปเลยจ้า เปลี่ยนเป็นปืนนี้ได้ไหมอ่ะ ได้ เมื่อกี้มี shotgun ม่วงแล้วผมไม่ทันเก็บ เดี๋ยวนะ มันจะหายเป็นแดงๆงี้เมื่อไหร่วะ มันไม่หายแล้ว แล้วผมต้องรีบขึ้นไปเพื่อตรงอยู่ตรงนั้นว่ะ ไปได้แน่ๆเลย เดี๋ยวฟ้าอากมากตอนนี้ โอ้ แล้วนี่เป็นห้องบอสเหรอเนี่ย Holy holy shit are you fucking kidding me Oh my god are you kidding me แกไปคุกแกไปคุก Oh my god ใช่ วงมันบีบไปทางซ้าย โอ้เชี่ยคนอีก ไปแล้วเฮีย เกิน กับป้อมปืนกู มันยังไม่ตายอีกเหรอเนี่ย โอ้ผมได้1 kill yeah there we go อย่างงงง <laughs> เบล โอ้เดี๋ยว อย่า โอ้ my god โอเค1 kill there we go ครับเหลือ7คน <laughs> ไอ้เฮียงมึนชิบหายงงชิบหายเลยตอนนี้ ไปห้องข้างบนเดี๋ยวนะ อ๋อมันเป็นกับดัก โนบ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  อ๋อผม panic ผม panic ผม panic จอด เกือบตายเพราะกับดักตัวเอง เอ้า grapple ไม่ติด เอ้ยแล้วมันจะกระโดดเออ my god ซอมบี้เต็มเลยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย การยาป่าวะไม่ดิผมต้องการเกาะ โอเคผมได้เกาะเยี่ยม there we go น่าจะมีคนอยู่เหนือหัวผมปะเมื่อกี้ ใช่มีคนอยู่เหนือผมจริงด้วย shotgun เหรอไอ้สีม่วงเนี่ย โอเค ห้องมันมีของแรม่วงแต่มันมี ศัตรูอยู่ด้วยแต่ผมไม่ค่อยมั่นใจเลย shotgun เหรอมีแล้วอ่ะ What the fuck are you มันมีโล่นี่หว่า โอ้ my god ทำไมผมตื่นเต้นวะ กูก็มี shotgun อ่ะ ก็มี shotgun ก็มี shotgun อ่ะ ก็มี shotgun อ่ะ เรียบร้อยผมงงกับการโหลดกระสุนมากเมื่อกี้นี้ ว่าจะเปลี่ยนปืนหรือโหลดกระสุนอะไรดีก็นะฮะเรียบร้อย top 5 แบบงงๆนะโหเลเวลแม่งขึ้นเยอะว่ะเล่นตาเดียวได้7เวลเลยนะ Holy shit Holy shit แล้วดูของที่ได้ดิ ว้าว เกมแม่ง energize ให้เล่นต่อมากนะ เกมแม่ง motivate ให้เล่นต่อมากเลย ก็นะครับนั่นเป็นอะไรที่เรามาฝากกันในวันนี้นะครับ ผมคงไม่อยากลอง trio หรอก มันน่าจะวุ่นวายนะ แล้วก็gameplay น่าจะคล้ายๆกันนะครับ ก็ วันนี้นะฮะเอามาฝากกันกับ Side Bullet นะครับผมนี่เป็นเกม Free to Play แบบ Side Scroller Battle Royale นะครับ ก็ถ้าเกิดใครสนใจก็ไปลองเล่นกันได้ ผมคิดว่าน่าจะมีฟรีบน PC นะฮะ แต่ผมไม่รู้ว่า store แบบ Steam หรือว่า store ฝั่งไหนแต่อย่างใดนะครับ แต่ก็ตอนนี้คือผมเล่นกันอยู่บนเครื่อง PlayStation 5 แล้วก็มีให้โหลดเล่นกันแล้วบน PlayStation Network นะ ถ้าเกิดใครสนใจก็ไปโหลดมาลองเล่นกันได้นะครับ ก็เอาไว้ยังไงวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมนะครับผม แล้วเดี๋ยวยังไงเราเจอกันในวิดีโอถัดไปนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ